สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญหนุมาน ปีห้าหกหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ผิวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ ก็เป็นมาจากโรงงานนะครับเนี่ย ที่ไม่สวยที่ความหมายของผมคือ ผิวเขาจะมีกากนะครับ กาก แต่กากนี้ไม่ได้เกิดจากการใช้นะ ที่กากอย่างเงี้ยมันเกิดจากโรงงานเขาผลิตมาแบบนี้นะ เขารีดโลหะมาไม่เรียบนะครับ แต่ผิวแบบนี้ดูง่ายนะเนี่ย มันทำให้ให้เหรียญดูง่ายนะครับ เหรียญนี้วิธีดูก็ไม่ยากนะครับ ตามเบสิกดูเหรียญนะ ดูความคมชัด ดูความตึงของผิวนะครับ ดูความคมชัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ตามตามขอบตามขอบสัน ขอบสันเหรียญนะครับเนี่ยเขาจะเป็นสันเป็นสันเป็นแท่ง ความลึกความคมของขอบนะครับดู ความลึกความคม คมมากนะครับดูดูตามยันนะขอบยันขอบยันก็คมนะครับเป็นแท่งเป็นสันเป็นแท่งนะครับเนี่ย ให้เราดูให้คมให้เป็นนะครับเนี่ย ดูความคมของเหรียญให้เป็น เป็นสันเป็นแท่งเลยดูดูขอบดูองค์หลวงพ่อนะตามซอกแขนเห็นปะ เขาจะเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ดูพวกเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนอะไรเงี้ยเนี่ยเส้นเส้นเสี้ยนเนี่ยเพียบเลย เส้นเสี้ยนดูตามตามพื้นเหรียญนะครับเนี่ยเห็นปะ เขาจะมีทั่วเลยนะครับ แล้วแต่นะว่าใครจะไปจำเส้นขนแมวตรงไหนนะ จริงๆผมก็ไม่เคยจำนะ เส้นขนแมวแต่ให้ดูให้ดูเอาไว้นะว่ามีตรงไหนบ้างถ้าใครไม่แน่ใจถ้าใครได้ ได้เหรียญปีห้าหกมาไม่แน่ใจว่าเป็นเขาดูตรงไหนก็มาดูคลิปผมก็ได้นะเนี่ย ดูแล้วก็เอามาเทียบพิจารณาตาม เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบล็อกเขาเรียกบล็อกอะไรนะบล็อกบล็อกขีดเดียวเออ บล็อกขีดเดียวเนี่ยขีดเดียวเขาดูตรงไหนนะเนี่ย เนี่ยดูตรงนี้นะครับนี่ ดูที่ผมชี้นะขีดเดียวเขาดูตรงนี้เขาจะเป็นแง่งฟันออกมาอย่างนี้นะ เขาเรียกขีดเดียวขีดหนึ่งขีด ไม่รู้เรียกหนึ่งขีดหรือขีดเดียวนะครับจริงๆผมผมว่าน่าจะเรียกฟันดีกว่านะจะฟังดูเท่กว่าหนึ่งฟันอะไรอย่างเงี้ย เรียกหนึ่งขีด ดูดูสันเหรียญขอบเหรียญนะครับเนี่ยจะคมมากนะ ขอบเหรียญจะคมมาก ดูตามตามตาม เส้นหนุมานนะครับเป็นขอบ ตั้งเป็นแท่งเลยนะครับคม คมทุกสัดส่วน แล้วก็มีเส้น เส้นเสี้ยนเนี่ยเกิดจากการแกะบล็อกนะวิ่งดูเนี่ย วิ่งผ่านมาวิ่งผ่าน ใครมีบล็อกขีดเดียวไม่รู้ดูยังไงก็มาดูคลิปผมก็ได้นะเอามาเปรียบเทียบไปเลยเนี่ย ดูเขาจะมีเส้นขนแมวตรงนี้ด้วยเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเลยว่าว่าผมชี้ ชี้เส้นขนแมวตรงไหนก็มาเปรียบเทียบได้นะครับ เพราะบางทีพวกเส้นพวกนี้บางทีผมก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่ว่ามันมีตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ แต่สมองเราโดยเวลาเจอบ่อยๆมันจะจำอัตโนมัติ เวลาดูเหรียญเราจะรู้เลยอ๋ออ๋อเส้นขนแมวพวกนี้แล้วมันภาพมันจะขึ้นมาในสมองเลย แต่ให้มาบอกว่ามีเส้นขนแมวตรงไหนตรงไหนเนี่ยบอกไม่ได้นะ มันบอกไม่ได้พี่บอกไม่ได้เพราะมันจำไม่ได้แต่ให้มาเจอเหรียญเลยมันจะอ๋ออ๋อเลยภาพมันจะมาเลยเนี่ยเห็นปะเส้น ตรงปลายเท้าหลวงพ่อจะคมมากนะคมและธรรมชาตินะครับ แล้วก็นี่ใต้หูเหรียญนะครับนี่เขาก็จะมีเส้นเหมือนกันฟึบฟึบฟึบเนี่ยเส้นสายฝนมาเลยนะเนี่ยแล้วก็วนนี่จะเป็นวนกลมๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ปุ๊บกลม กลมเหมือนเป็นวนกลึงอะรอยกลึงรอยกลึงของเครื่องเครื่องมือแกะบล็อกนะเขาจะวนเงี้ย ใต้หูเหรียญ ขอบเหรียญเขาจะยกอย่างเงี้ยนะครับนี่ พื้นเขาจะยกมาอย่างนี้ ขอบตัด ขอบตัดก็ธรรมชาตินะครับเนี่ยดูเป็นธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติการปั๊มเหรียญนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้ไอ้ขอบตัดเนี่ยคือ ทำไมของเก๊เขาถึงทำไม่ได้นะทั้งทั้งที่วิวัฒนาการ เขาน่าจะตั้งให้มันตัดตัดไม่ขาดได้นะ อยู่ที่การตั้งตั้งเครื่องตัดของ ของช่างนะ แต่ช่างเขาจะจะตั้งให้คมที่สุดอ่ะมันก็เลยตัดทีเดียวชึบชึบชึบนะพวกของเก๊ของแท้เขาจะ ไม่ขาดเขาจะตัดขาดสักครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ฉีก จะรอยฉีกที่ มันไม่ได้เกิดจากเหรียญเหรียญเก่าอย่างเดียวนะตัดขาดครึ่งฉีกครึ่งเนี่ย เหรียญยุคใหม่ๆก็ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยบางเหรียญ จะขาดครึ่งไม่ขาดครึ่งเนี่ยครับ ดูความคมชัดดูธรรมชาติไว้นะครับเนี่ย ความคมชัดเหรียญพื้นผิวความตึงเครียดของเหรียญนะ เออและอีกอย่างหนึ่งเหรียญแท้นะ เหรียญแท้เขาจะมีนะบางเหรียญบางเหรียญถ้ามีแบบนี้เนี่ยเนื้อแบบ ความแน่นของเนื้อเวลามันปั๊มบล็อกลงไปความเห็นปะความแน่นของเนื้อ เขาจะเกิดจากการบีบอัดของเนื้อโลหะบีบเนื้อโลหะวิ่งเข้าหากันบีบเข้าหากันนะแล้วมันเนื้อมันเยอะมันก็จะบีบอัดกันทำให้เกิดเนื้อเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อมันซ้อนกันขึ้นมานะมันบีบอัดกันเนี่ย เป็นซ้อนกันขึ้นมาเป็นสองสองชั้นนะเนี่ย เหรียญพวกนี้บางบางเหรียญเขาจะเกิดตามขอบตัวหนังสือเป็นเป็นชั้นเลยนะ เกิดตามขอบหนังสือเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างเงี้ยดูง่ายนะแล้วตัวจะเห็นเป็นตัวหนังสือแบบเป็นซ้อนขึ้นมาเป็น ซ้อนขึ้นมาตัวเป็นตัวหนังสือเลยนะถ้าอย่างนั้นนะดูแท้ง่ายเลยเนี่ยอันนี้เหรียญเหรียญนี้มาเกิดอยู่ข้างบน ขอบหูเหรียญนะ เหมือนมันจะเป็นแผ่นซ้อนขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ขอบถอดบล็อกนะ ไม่ใช่ขอบถอดพิมพ์นะถ้าถ้าขอบถอดพิมพ์จะเป็นอีกอย่างหนึ่งไอ้เนี่ยมันจะเป็น เหมือนการบีบอัดของเนื้อโลหะมันจะมันจะมาตึงเครียดกับตรงเนี้ยแล้วเกิดการซ้อนของเนื้อโลหะฟึบๆเนี่ย เหรียญนี้มาเกิดตรงนี้บางเหรียญก็เกิดตามตามตัวหนังสือตามขอบตามขอบขอบเหรียญพวกนี้อะไรเงี้ย แล้วขอบเหรียญเขาจะ slope นี่ดูเขาจะ slope เป็น taper นะขอบเหรียญขอบเหรียญด้านหน้า จะเป็น taper ขี้กากนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเนี่ยดูง่ายเลยเกิดจากการรีดโลหะของโรงงานนะครับ โรงงานเขารีดโลหะมาไม่เรียบนะครับก็จะเกิดเป็นขี้กากแบบนี้นะ ธรรมชาติ โอเคนะครับสวัสดีครับ